ต่อมานะคะก็คือจากทฤษฎีบทที่สี่ เส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกัน ก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับลบหนึ่ง แล้วทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันผลคูณความชันเท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ เราก็จะมาทำการพิสูจน์กันนะคะ โดยข้อนี้ก็คือเหมือนกับข้อก่อนหน้าเลย มีคำว่าก็ต่อเมื่อ แสดงว่าเราก็ต้องพิสูจน์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ ถูกไหม อ่ะ เราก็จะมาพิสูจน์ในส่วนของขาไปก่อน อืม ขาไปนะคะ เราก็จะให้ว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง และ แอล สอง น่ะ ก็คือเส้นตรง แอล หนึ่ง นี้ก็คือเส้นตรง แอล สอง ก็คือตรงนี้ เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานแกน y และมีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง ตามลำดับนะคะ เราก็จะบอกว่าให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานแกน y มีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ อ่ะ ซึ่งถ้า แอล สอง กับ แอล หนึ่ง มันตั้งฉากกัน ก็คือจากรูปเห็นไหม เราก็จะเห็นว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง อ่ะ เห็นไหม นี่มันตั้งฉากกัน เราก็จะได้ว่าความชันมันคูณกันมันต้องได้เท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหม อ่ะ เราก็จะได้ว่าถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง จะได้ เอ่อ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็ม สอง อ่ะ มันจะได้เป็นลบหนึ่ง แล้วเราอ่ะจะให้ว่า เอ่อ ให้ แอล หนึ่ง พราม ก็คือเส้นตรงนี้กับ แอล สอง พราม ก็คือเส้นตรงนี้ เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดกำเนิดที่ขนานกับ แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง อ่ะ เราก็จะได้ว่าให้ แอล หนึ่ง พราม และ แอล สอง พรามน่ะ เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดกำเนิดที่ขนานกับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าความชันของไอ้เส้น แอล หนึ่ง พามก็คือเส้นนี้มันจะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ด้วย และความชันของเส้น แอล สอง พามก็คือเส้นนี้มันก็เท่ากับ เอ็ม สอง อ่ะ มาเขียนเลยว่า ดังนั้นใช่ไหม เราก็จะได้ความชันของ แอล หนึ่ง พามเนี่ยมันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และความชันของ แอล สอง พามมันเท่ากับ เอ็ม สอง ซึ่งจากรูป เรามาดูจากรูป จากรูปอ่ะ เราจะให้จุด P อ่ะ เป็นจุดที่มีพิกัดเป็น หนึ่ง เค อ่ะ ก็คือนี่เราจะให้จุด P ตรงนี้ เป็นจุดที่มีพิกัดเป็น หนึ่ง เค ถูกไหม ทำไมตรงนี้เป็น หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นแบบแกน y เหมือนกันไง ไม่ใช่สิ มันเป็นแกน x เหมือนกัน ดังนั้นค่า x มันก็คือเท่ากัน แต่ค่า y อ่ะ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็ให้เป็นตัวแปร k ไปก่อน อ่ะ เราก็จะให้ว่าจากรูปให้ p มีพิกัดเป็น หนึ่ง เค เนื่องจากไอ้เส้นตรง แอล หนึ่ง พามน่ะ มันผ่านจุดกำเนิดก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ถูกไหม และผ่านจุด P ก็คือจุด หนึ่ง เค และผ่านจุด อืม ดังนั้นน่ะ เราก็จะได้ว่าเส้น แอล หนึ่ง พามน่ะ มันมีความชัน ความชันเมื่อกี้มันก็คือระยะของแกน y ส่วนด้วย x ถูกไหม เราก็เอา k ไปลบกับ ศูนย์ ก็คือเป็นแกน y นี่ก็คือ k ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ศูนย์ ก็คือของอันนี้ ส่วนด้วยแกน x แกน x มันก็คือต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็น หนึ่ง ใช่ไหม นี่ หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วยศูนย์เหมือนกันถูกไหม เพราะว่านี่ของแกน x ของ แอล หนึ่ง พามมันก็เป็นศูนย์ ดังนั้นเราก็จะได้ความชันก็คือ k นั่นเองของ แอล หนึ่ง พาม อ่ะ เราก็จะได้ว่าดังนั้น พิกัดของจุด พี หนึ่ง อ่ะ มันก็คือ คืออะไรเมื่อกี้ เราให้ พี หนึ่ง เป็น หนึ่ง เค ถูกไหม เราก็ได้ออกมาแล้ว แสดงว่ามันก็คือเป็น หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่ะ และเราจะได้พิกัดของจุด Q ด้วย จุด Q ก็คือนี้จุดตรงนี้ นี่ อ่า เราจะได้พิกัดของจุด Q ก็คือ และจะได้พิกัดของจุด Q ก็คือ หนึ่ง เอ็ม สอง ทำไมมันถึงเป็น หนึ่ง เอ็ม สอง เพราะว่า เอ่อ เนื่องจาก แอล หนึ่ง น่ะ มันขนานกับ มันตั้งฉากกับ แอล สอง ถูกไหม เมื่อกี้ที่เราบอกมา เนื่องจาก แอล หนึ่ง มันตั้งฉากกับ แอล สอง แล้วก็จากการสร้าง แอล หนึ่ง พาม และ แอล สอง พาม เราก็จะสามารถใช้ในส่วนของ เอ่อ พีทาโกรัสได้ เราก็จะได้ว่า อืม จากพีทาโกรัสจะได้ จะได้อะไร จากพีทาโกรัสจะได้อะไร นี่เรามาดูรูปนี้ไง ถ้าเราใช้พีทาโกรัสเราก็จะได้เป็น P Q ถูกไหม P Q กำลังสอง ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากตรงเนี้ย P Q กำลังสอง เออตรงนี้เป็นมุมฉากด้วย จะเท่ากับด้านที่ประกอบมุมฉากสองด้านมาบวกกันก็คือ โอ พี กำลังสองบวกด้วย โอ คิว กำลังสอง ถูกไหมอ่า แล้วก็มาเขียนมาจากพีทาโกรัสอ่ะ เราจะได้ว่า P Q กำลังสองอ่ะ มันจะเท่ากับ โอ พี กำลังสองบวก โอ คิว กำลังสอง ซึ่ง ซึ่ง พี คิว กำลังสองอ่ะ มันได้เป็น หนึ่ง ลบ หนึ่ง กำลังสอง บวก เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองอีกที จะเท่ากับ ศูนย์ ลบ หนึ่ง กำลังสอง บวก ศูนย์ ลบ เอ็ม หนึ่ง กำลังสอง แล้วทั้งหมดนำไปกำลังสองอีกที บวกด้วย ศูนย์ ลบ หนึ่ง กำลังสอง บวก ศูนย์ ลบ เอ็ม สอง กำลังสอง อ่ะ แล้วก็ทั้งหมดนำไปกำลังสองอีกที ซึ่งตรงนี้มันก็ได้หนึ่งลบหนึ่ง ตรงนี้มันก็คือศูนย์ใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองอีกที ถูกไหม แล้วก็เท่ากับฝั่งนี้ก็จะเป็น square root หนึ่ง กำลังสอง บวก เอ็ม หนึ่ง กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกด้วย square root ของ หนึ่ง กำลังสอง บวก m กำลังสอง m สอง กำลังสอง แล้วทั้งหมดก็กำลังสองอีกที ซึ่งถ้าเรากำลังสองไปเลยถูกไหม มันก็จะรู้ตรงนี้มันก็จะหายไป แล้วก็จะได้เป็น m หนึ่ง ลบ m สอง กำลังสอง จะเท่ากับ หนึ่ง กำลังสอง บวก m หนึ่ง กำลังสอง ถูกไหม แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง กำลังสอง บวก m สอง กำลังสอง อ่ะ ซึ่ง เราจะมาใช้สูตรกำลังสองตรงนี้ นั่นก็คือกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมก็คือมันจะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง หลัง อันนี้คือหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ เอ็ม สอง กำลังสอง แล้วก็จะเท่ากับ เท่ากับอะไร นี่เราเอามาบวกกันได้เลยไหม หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งถูกไหม อันนี้ก็คือหนึ่งบวกกันก็คือได้เป็นสอง แล้วก็บวกด้วย เอ็ม หนึ่งกำลังสองบวก เอ็ม สองกำลังสอง <coughs> แล้วเราก็เห็นไหมมันมี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ตัดกันได้ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม สอง เราก็ตัดกันได้ ชึบ ชึบ แล้วก็จะได้เป็นลบสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อ่ะ มันเท่ากับสอง แล้วถ้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง มันได้เท่าไหร่ ก็ได้เป็นลบหนึ่ง ถูกไหม อ่ะ นี่ไง เราก็จะได้แล้ว ขาไป ต่อมาเราก็มาพิสูจน์ขากลับกันต่อ นี่ขากลับ โดยขากลับ เราต้องพิสูจน์อะไร ขากลับอะเราต้องพิสูจน์ว่า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง อ่ะ มันตั้งฉากกันถูกไหมอ่ะ แล้วจากเมื่อกี้ที่เราได้มาว่าจาก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง คูณ เอ็ม สอง มันได้เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะได้ว่า พี โอ อ่ะ มันก็คือ square root หนึ่ง บวก เอ็ม หนึ่ง กำลังสอง ซึ่งมันก็จะเป็น หนึ่ง บวก เอ็ม หนึ่ง กำลังสอง ส่วน คิว โอ เขียนให้เหมือนกันดีกว่าเนาะ เมื่อกี้เขียนเป็น เขียนเป็น โอ พี แล้วก็ โอ คิว แล้วก็ พี คิว อันนี้มันจะเป็นกำลังสอง ก็ได้ออกมาเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ Q กำลังสองก็จะได้เป็น หนึ่งบวก m หนึ่งกำลังสองทั้งหมดกำลังสอง อันนี้กำลังสอง m สองก็จะเป็นหนึ่งบวก m สองทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ได้เป็น พี คิว กำลังสองก็คือเมื่อกี้ได้ออกมาแล้วก็เป็น m หนึ่ง m สอง อ่ะ แล้วเราก็จะได้ พี คิว ไม่ พี คิว เดียวเมื่อกี้ ถูกแล้ว พี คิว พี คิว มันก็คือ m หนึ่ง m สอง ถูกไหม ถ้า พี คิว กำลังสอง มันก็จะเป็น m สอง กำลังสอง บวก สอง m ลบสี่ตรงนี้ ลบ สอง m หนึ่ง m สอง บวก m สอง กำลังสอง ถูกไหม เหมือนกับเมื่อกี้เลยด้านบนที่เราคิดมา อ่ะ แล้วเราก็จะมาพิจารณา โอ พี กำลังสอง บวก โอ คิว กำลังสอง ซึ่ง โอ พี กำลังสอง บวก โอ คิว กำลังสอง มันก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก m หนึ่ง กำลังสอง บวกด้วย หนึ่ง บวก m สอง กำลังสอง ถูกไหม ซึ่งมันก็จะได้เป็น สอง บวก m หนึ่ง กำลังสอง แล้วก็บวก m สอง กำลังสอง ถูกไหม แล้วจาก พี คิว กำลังสอง มันเท่ากับ สอง บวก m หนึ่ง กำลังสอง บวก กำลังสอง ดังนั้นเราก็จะพบว่า พี โอ กำลังสอง บวก O โอ พี กำลังสองน่ะ บวกกับ โอ คิว กำลังสองอ่ะ มันจะได้เท่ากับ พี คิว กำลังสอง ถูกไหม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า พี โอ คิว เนี่ย เป็นมุมฉาก และผลคูณ เขียนว่านั่นคือดีกว่าเนาะ นั่นคือ พี โอ คิว อ่ะ มุม พี โอ คิว อ่ะ เป็นมุมฉาก แล้วก็ดังนั้น ดังนั้นก็คือ ผลคูณของ เอ่อ สองเส้นอ่ะ มันก็คือเป็นหนึ่ง ของเส้นนั้นก็คือความความชัน อ่ะ นี่ก็คือเป็นการพิสูจน์ของทฤษฎีบทที่สี่ค่ะ